โอเค
สวัสดีครับ ผมช่างต่ายกะลาตาเดียวนะครับผมก็อยู่ที่บูธ MM30 นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของงานร้อยสร้อยกะลาตาเดียว
ครับ
อันนี้คือศิลปะในการกลึงสร้อยนะครับ
อืม
เป็นออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ อันนี้จะยังไม่ได้ขัดยังมีความสากอยู่นะครับผมแต่เดี๋ยวต้องมาขัดจนมันเงา แล้วก็จะได้เป็นลักษณะคือสร้อยที่เรียบเรียงมาเป็นรายละเอียดอย่างนี้
อ๋อ ครับ อืม
อันนี้เขาเรียกศิลปะในการทำสร้อย
อืมครับ
คือกลึงจากแท่นนี้ครับ ถ้ามาที่ร้านช่างต่ายกะลาตาเดียวก็จะได้เห็นวิธีการทำเป็นวิธีการผลิตกะลาตาเดียวด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อันนี้คือศิลปะในการทำคือการกลึงเม็ดออกมานะครับผม
อืม
แล้วร้อยมาเป็นสร้อย เดี๋ยวเราจะขัดพอขัดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาร้อยทางนี้
อืม อืม
นะครับผมมาร้อยเป็นสร้อย
เดี๋ยวก่อนไอ้นี่คือ กะลาตาเดียว
กะลาตาเดียวครับผมที่ทำการกลึงออกมาเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือ
นะครับ
กะลาตาเดียวเนี่ยถือว่าเป็น
เนี่ยวิธีการกลึงก็จะออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับผม
อ่า คือว่าเป็นของที่หายากของหาที่หายากอยู่แล้วอืม
ของ ทนสิทธิ์หายากใช่ครับ ของทนสิทธิ์หายาก
อ่า
มีเขี้ยวงากะลาตาเดียว
อืม
บางคนก็บอกว่าทำไมมันดำ
มาทำเป็นสร้อย
อันนี้ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ากากมะพร้าวยังติดอยู่ก็เลยออกเป็นสีแต่ถ้าด้านในของจริงเห็นไหมจะดำนะครับผม
โอเค ครับอืมโอเคอ่า
อันนี้ก็คือวิธีการทำสร้อย เดี๋ยวเราต้องขัดพอขัดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาร้อยตามศาสตร์ตามร้อยสร้อยด้วยการ
อ่าอ่า อืม
ศิลปะในการทำก็คือกลึงออกมาเป็นเม็ดกลมๆแต่ศาสตร์ในการร้อยที่ครูบาอาจารย์สอนต้องมีด้วย
อ้าว
หัวขุนหลักผมจะใช้เป็นไม้พยางนิ้วดำอันนี้
อ่า
จะเป็นสีดำหัวหลักจะใช้เป็นไม้พยุง
อ่าฮะ ครับ
อย่างนี้ก็เป็นแก่นมะขาม แล้วก็พยางนิ้วดำน้ำเต้าดูดซับนี่เป็นไม้พยางนิ้วดำ
อ่า ครับ
ขั้นกะลาตาเดียว1เม็ดคือ1ในหน้าที่การงานเสา5
อืม
5เม็ดคือดวงแข็ง
อืม
9เม็ด9มงคลนะครับผม9หน้าที่การงานโชคลาภและปิด
อืม
1เม็ดคือ1การงาน นะครับผมคือเราในสร้อยเนี่ยเราจะมีศาสตร์ในการร้อยด้วย
ครับ โอเค
เขาบอกว่าคนที่มีพระดีๆใส่กับสร้อยดีๆยิ่งเสริม
อ้าว
มันจะหนุนครับการงานการเงินโชคลาภนะครับผมครับ
เอาล่ะ ครับ แล้วนอกจากสร้อยมีอะไรอีกนอกจากสร้อย
แล้วก็มีงานแกะงานบูชาจะอยู่ด้านนี้นะครับผม
อืมอืม
เนี่ยครับ จะมีเป็นแกะพระราหูนี่ครับ
อืม
เป็นงานมืองาน handmade
อืมแกะกะลาหัวใจอันนี้เป็นกะลาตาเดียว
นะครับผม ใช่ครับ1ตาแล้วก็1ปากนะครับผม
อ่า
ใช้มีดเล่มนี้ในการแกะนะครับผมเราไม่ใช้เลเซอร์เพราะว่างานมีดอ่ะเป็นงานที่
ครับ
คือจะมีนิมิตของหน้าตาแล้วมีแขนมีขาแต่ถ้าเป็นพวกเลเซอร์มันจะเป็นลายเฉยๆคอมพิวเตอร์เขาจะยิงฟิตๆแต่เป็นลายไม่มีสามมิติเหมือนกันที่เราแตะมืออย่างนี้
อืม อืม
คือเป็นการแกะแบบโบราณ
อืม
นะครับผมที่เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนยุคใหม่จะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละ
เหมือนพระเกจิสมัยก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ท่านจะปั๊มด้วยมือของท่านเอง
ปั๊มด้วยมือแล้วก็เหมือนกันการงานแกะของผมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือแกะมือ
ครับ อ่าฮะ
ครับจะมีเรื่องราวของการแกะมือการแกะเลเซอร์มันจะแตกต่างคนที่เรียกว่างานแกะมือจะเห็นลายมีด
อืมฮึ
แต่ถ้าเป็นงานเลเซอร์จะยิงใช้ไฟยิงเป็นเลเซอร์ยิงดำๆมันก็จะไม่ได้เป็นเอกลักษณ์
อืม
แต่เอกลักษณ์ของผมทุกลูกกับบางลูกก็จะ เป็นหน้าองค์นี้บางลูกก็จะเป็นหน้าองค์นี้แต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน คืองานแกะงานบูชาแต่ละอย่างแต่ละแบบ
อืม
ถ้าเป็นงานมือเขาเรียกว่างาน handmade ออกมาจะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ว่าทำด้วยมือนะครับผม
หนึ่งเดียวในโลกชิ้นเดียวในโลก
ใช่ครับชิ้นเดียวในโลก
ในนี้มีเลเซอร์ไหมงานเลเซอร์ไหมใน
การเลเซอร์ผมไม่มีนะครับ ไม่ได้มาลงเลยเพราะว่าผมเน้นงานมือหมดเลย
อ๋อมือหมดเลย โอเค
ครับผม
ชิ้นเดียวในโลกอ่ะอะไรมีอะไรอีกครับสินค้า
ครับ แล้วก็ถ้ามาด้านนี้
อืม
ผมทำมาใหม่ก็เป็นกะลาตาเดียว
อืม
ที่ใช้อะไหล่เงินแท้ในการคั่น
อืม
สำหรับที่ผมทำมาในงานนี้ก็เพราะหนึ่งคือบางครั้งผู้หญิงอยากใส่บ้าง เราก็ใช้เงินแท้ในการเอามาเรียบเรียงเป็นเครื่องประดับที่สวยงามให้ผู้หญิงสามารถได้ใส่ได้อย่างนี้เป็นข้อมือ
อืม เออสวยงามข้อมือ
นะครับผม อันนี้ความหมายก็เงินมีเงินมีทองใช้เป็นเม็ดเงินแท้
ครับ
ไม้พยางนิ้วดำนี่คือเป็นเม็ดมะยมนิยมชมชอบพยุงนี่หนุนดวง แก่นมะขามนี่โชคลาภอำนาจบารมีป้องกันสิ่งไม่ดี เจรจางานการใดใครคนจะเกรงขาม
อืม
และขั้นกะลาตาเดียวให้5เม็ดคือเสาห้าดวงแข็ง และแก่นมะขาม1เม็ดคือ1หน้าที่การงาน
อืม อืมเส้น
ในสร้อยทุกเส้นอาจจะมีความหมายทั้งหมดเลยนะครับ
มีพุทธคุณครบเลยอ่ะ
ใช่มีความหมายเขามีพุทธคุณที่ดี แต่เรามาร้อยตามศาสตร์ในการร้อยยิ่งดี
ครับเส้นนี้เท่าไหร่ครับข้อมือเส้นนี้
ครับ เส้นนี้ข้อมืออยู่1,900
1,900 ต่อรองได้นะ
ครับผม ครับเป็นเงินแท้เลยนะ
มาเป็นสร้อย ข้อมือพวกนี้
ครับข้อมือพวกนี้ก็จะมีเป็นลักษณะคือข้อมือแก่นมะขาม
อันนี้ อืม
ตะกรุดโทนแก่นขามขั้นกะลาตาเดียวให้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตะกรุดโทนแก่นขามไม้พญา ไม้พยุงพญางิ้วดำแล้วก็แก่นมะขามรวบรวมให้ไม้มงคลที่อยู่ในสร้อยให้ครบเลย
อันนี้แกะหัวช้างก็มี
ครับผม
ปึ๊บ
และด้านนี้ก็จะเป็นแก่นมะขาม ของแท้เลยนะ
โอ้นี่อันนี้
ปกติต้นมะขามนะครับ ที่เราเอาไปทำเขียงหรือทำเขียงที่ไว้หั่นกับข้าวเงี้ยจะเป็นต้นมะขามทั้งหมดเลย
อืม อือฮึ
ต้นมะขามคือต้นมะขามที่เอามาแกงส้มกินกันอ่ะคือต้นมะขามต้นนั้น
อ่าอ่า
แต่ต้นมะขามให้ตัดมายังไงใหญ่แค่ไหน น้อยต้นที่จะมีแก่นส่วนมากจะขาวโพลนหมด
อ่าฮะ
แก่นเขาก็คืออย่างเงี้ยครับดำๆเนี่ย
อ่า
ดำๆเนี่ยจะเป็นแก่นเขา แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่ากระพี้เนี่ยครับกระพี้
กะพีอ่า
แก่นเขาก็อยู่ช่วงนี้ดำๆเนี่ยครับมะขามไม่ค่อยมีแก่นน้อยต้นที่จะมี
อ่า ครับ ครับ
อันนี้ที่ผมเอามาทำเนี่ยมันได้ตำราโบราณด้วยต้นนี้นะ
ครับ
ที่ผมได้มา คือเขาเรียกตามโบราณเนี่ยโป่งฟ้าคือโป่งกลาง
อ๋อ
ครับโป่งฟ้าคือโป่งกลางนะแล้วฟ้าผ่าไหม้
ต้นเดียวกันเหรอเนี่ย
คือด้านนี้ต้นเดียวกันครับ ฟ้าผ่าไหม้คือตรงนี้
ครับ
เนี่ยครับเห็นลายไหม้ไหมของไม้
อ่านี่ของแท้
เพราะถ้าไม้ต้นไม้โดนไฟไหม้จริงต้องไหม้จากข้างเข้าไป แต่นี่เกิดจากการฟ้าผ่าเข้าโพรง
อื ม
ครับ
นี่คนที่ถ้าจะคนจะซื้อแผ่นนี้ไปเลยได้ไหม
ก็มีลูกค้ามาสนใจเหมือนกัน
ไม่ขายด้วย
เพราะว่าที่บ้านผมมีอีก
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งคือผมได้ต้นนั้นมา
อ๋อ
ครับ
โอเค
ก็ได้ตามตำราโป่งฟ้าฟ้าผ่าแล้วก็ยืนต้นตาย
โอ้ยต้นใหญ่เนี่ย
คือต้นนี้อายุไม่ต่ำกว่า250 ปีต้องมี
โอ้โห
ถามเจ้าของแล้วนะเขาบอกว่าการที่คนที่จะใส่แก่นมะขามเนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวกับไม้มงคลเนี่ยความหมายคือโชคลาภอำนาจบารมีป้องกันสิ่งไม่ดี
อืม
สมมติเราเจรจางานการใดกับใครคนจะเกรงขาม
อืม
ตามชื่อของไม้มงคลนี้คือเกรงขามเราคำว่าเกรงขามไม่น่ากลัวนะคือเขาเมตตามหานิยมเรา
ครับ อืมที่นี่คือที่ใส่ที่ข้อมือนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อันนี้คือแก่นมะขาม
แก่นมะขามตะกรุดโทนแก่นขามครับผม
อ๋อกุศลแก่นขามครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีสร้อยพวกที่แกะงาช้าง
แกะเป็นหัวช้างด้วยไม้พญางิ้วดำเขาควายเผือกก็มีครับผม
ครับ
แล้วก็มีด้านในก็จะเป็นงานทำเป็น108 เม็ด
ครับ
สำหรับคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ108จบอย่างเงี้ยครับก็ไว้นับได้
แล้วนี่คือ
ครับองค์นี้
ที่พ่อปู่เนี่ยอะไร
อันนี้พ่อปู่ฤาษีนารอดครับผมเป็นอุทยานปู่ฤาษีตาไฟที่อู่ทองที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม
อืมเอามา
ก็ผมได้เอามาประดิษฐานณที่นี้ไว้ให้ลูกค้าได้ชื่นชมบารมีท่านครับผม
ครับผมปู่ฤาษีลิงรอด
ครับผม
อ่า เอาฝากเชิญชวนหน่อยในงาน
ครับ งาน OTOP City
2024อ่ะ
2024 นะครับ
ครับ
บูธผมช่างต่ายกะลาตาเดียวอยู่ที่ล็อก MM30 เสาที่ 41 ระหว่าง 42 นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจแวะมาหาช่างต่ายกะลาตาเดียวด้วยนะครับ
ครับผม แล้วถ้าหลุดจากงานนี้ไปล่ะ
ดูจากงานนี้จะอยู่ที่
จะไปหา
สามชุกตลาดร้อยปีสุพรรณบุรีครับผม
ฝากเบอร์โทรไปหน่อยครับเผื่อหาไม่เจอ
เบอร์โชว์ช่างต่ายนะครับผม 086 015 2322 ช่างต่ายกะลาตาเดียวครับผม
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ